ท่านผู้ชมกำลังชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะเมื่อสักครู่นี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสถานีเติมไฟฟ้าเนี่ยนะฮะที่ชาร์จแบตเตอรี่รถเนี่ยนะฮะเป็นรถไฟฟ้าท่านผู้ชมฝากถามมาค่ะท่านทนายธนวิน
ครับ
บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสถานีเขาเติมไฟให้เราไม่เต็มไม่ครบตามเงินที่เราจ่ายเนี่ยแล้วเราทำยังไงได้
คือในการที่เติมไฟไม่เต็มเนี่ยหนึ่งเลยนะครับถ้ามันเป็นเรื่องของระบบที่ผิดพลาดโดยระบบตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องละเมิดที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเจ้าของสถานีจงใจที่จะเติมให้ไม่เต็มโดยการเข้าไปแก้ไขซอฟต์แวร์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ทำให้มันไม่เต็มอันนี้จะเป็นเรื่องฉ้อโกงจะเป็นคดีอาญาเลย
หรือถ้าเกิดเขารู้ว่ามันมีปัญหาแต่ก็ยังเปิดให้บริการล่ะคะ
เพราะเขาได้ประโยชน์ไงครับ
ก็เข้าข่ายที่สอง
เข้าข่ายที่2เลย
อ๋อนี่ท่านผู้ชมคะอันนี้เราฝากทั้งสองส่วนนะฮะทั้งคนที่ไปเติม
ครับ
นะฮะหรือแม้แต่คนที่เป็นเจ้าของสถานีก็ตาม
ต้องเช็คด้วยต้องตรวจสอบเพราะเจ้าของสถานียังไงก็ต้องตรวจสอบมีหน้าที่เลย
ใช่ ค่ะนะฮะทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของคุณภาพการให้บริการและที่สำคัญก็คือความถูกต้องของการเก็บเงิน
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกันนะฮะท่านผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องมาช่วยเหลือกันค่ะก็คือเป็นทุกข์ร้อนของผู้ที่เขาประกอบการรถขนส่งรถใหญ่รถบรรทุกนะฮะท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะรถบรรทุกเขาก็เป็นผู้ประกอบการที่ค่อนข้างจะมีฐานะหรือเปล่าเขาเดือดร้อนด้วยเหรอเดือดร้อนเหมือนกันนะฮะจากเรื่องของผู้ประกอบการต่างประเทศนะฮะที่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยนะคะนั่นก็คือรถบรรทุก10 ล้อเนี่ยแหละค่ะวันนี้นะฮะท่านผู้ชมคะเราได้รับเกียรติจากท่านประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะท่านดร.ทองอยู่คงขันนะคะมาร่วมพูดคุยกันสวัสดีค่ะท่านดร.ทองอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอรมาครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้แทนของสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานค่ะคุณพินิจศรีอัญชลีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคือเราได้รับข้อมูลมานะคะบอกว่าตอนนี้โอ้โหผู้ประกอบการรถบรรทุกอยู่ยากแล้ว นะฮะที่อยู่ยากนี่คืออะไรคะท่านดร.ทองอยู่คะ
ครับ ผมคิดว่า มันมีผลกระทบเรื่อง
ค่ะ
การแย่งงานกันนะเรื่องการโนมินีของต่างชาตินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การเข้ามาสู่ประเทศไทยแบบเขาเรียกว่าได้เปรียบ ผู้ประกอบการไทยค่อนข้างมากครับ
ได้เปรียบยังไงคะท่านคะ
รถที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นรถจีนส่วนใหญ่จะเป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยเวลาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขา ไม่ต้องชำระอากรภาษีอัตราอากรเป็นศูนย์นะ
อ๋อ ใช่เพราะรถไฟฟ้าจะได้ตรงนี้ได้เรื่องภาษีอากรใช่ไหมฮะ
รถไฟฟ้า ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าศูนย์เหรียญนะฮะอันที่สองที่คิดว่าเราเสียเปรียบก็คือว่า
ค่ะ
มันมีกรอบการค้าหลายๆกรอบที่ผู้ประกอบการไทยยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปแข่งขันกับทาง ผู้ประกอบการประเทศจีนได้
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
นะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องกรอบของ FTA นะฮะ
อือฮึ
อันนี้เราก็ค่อนข้างจะลำบากทั้งตัวสินค้าถึงทุกอย่างด้านโลจิสติกด้านอะไรก็แล้วแต่กรอบที่2ที่เราคิดว่าในประเทศเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยในกรอบของGMS นะฮะ Greater แม่โขงเนี่ยอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่มีพื้นดินติดกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลาวนะกัมพูชาเวียดนามพม่านะฮะอันนี้ก็พื้นดินติดกันรวมถึงจีนด้วย
เวียดนาม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกรอบการค้าอีกแบบหนึ่งแต่กรอบเดิมๆที่เราทำระหว่างไทยลาวเนี่ย
ค่ะ
นะเมื่อปี 2512 25 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างไทยกับลาวเนี่ยไม่ได้จำกัดจำนวนรถนะ
หมายถึงว่ารถประเทศลาวจะวิ่งมาไทยกี่คันก็ได้
ใช่ไทยจะเข้าไปลาว
รถขนส่งไทยจะไปส่งสินค้าที่ลาวกี่คันก็ได้แล้วทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ใช่ครับ ทุกวันนี้เนี่ยรถผู้ประกอบการไทยไม่สามารถข้ามไปฝั่งลาวได้
เพราะ
เพราะเขาออกคำสั่งช่วงโควิดและยังไม่ยกเลิกนะมันเลยโควิดไปตั้ง 3-4 ปีแล้วไอ้คำสั่งนี้ยังอยู่
เดี๋ยวก่อนรถเราวิ่งไปลาวไม่ได้แล้วรถลาววิ่งมาไทยได้ไหม
รถลาววิ่งมาไทยได้
อ้าว
เพราะเราไม่ได้ออกกฎหมายข้อระเบียบอะไรเนี่ย
แล้วรัฐบาลเราทำไมไม่ไปบอกเขาว่าโควิดมันคลี่คลายแล้วกลับสู่ภาวะปกติแล้วเราก็ขออนุญาตวิ่งเข้าไปส่งเหมือนที่เขาวิ่งมาหาเราได้ไหมฮะ
ก็นี่ก็คงต้องเป็นบทบาทของกรมการขนส่งทางบกที่ต้องไปเจรจานะซึ่งทางสหพันธ์ได้เข้าไปพูดคุยเขาบอกว่าจะเริ่มดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลา นะปีนี้
ปีอ๋อ
นะตุลา 67ว่า
ค่ะ
ต้องเจรจากันใหม่นะทีนี้ที่ผมบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยได้ความกระทบกระเทือนมากเนี่ยอันที่3ก็คือในเรื่องของโนมินีนะ
นอมินี
ครับตอนนี้เนี่ยรอบบ้านเราเนี่ยไม่ว่าโดยเฉพาะประเทศลาวเนี่ย
ค่ะ
มีผู้ประกอบการจีนมาจดทะเบียนในประเทศลาวเป็นโนมินีลาวจีนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้สิทธิที่ผมบอกว่ากรอบข้อตกลงระหว่างไทยลาวเนี่ยเป็นทวิภาคีระหว่างไทยลาวเนี่ย
อือฮึ
ก็เข้ามาสู่ประเทศไทยได้เลย
แล้วรถเขาก็เยอะด้วย
ใช่รถเยอะแต่ว่าจดทะเบียนในลาวคือเข้ามาไทยได้แต่จริงๆคือจีน ของรถลาวเนี่ยอยู่ไม่ถึง 10% ไอ้จีนอยู่
ค่ะ
90%
เดี๋ยวก่อนรถเขาเข้ามาในประเทศไทยเยอะแล้วยังไงคะเขามารับจ้างขนของในประเทศไทยขนส่งในประเทศไทยอย่างนั้นด้วยเหรอคะหรือว่าเขาแค่มาส่ง
ใช่ถูกต้องถูกต้องเขามาส่งด้วยแล้วเขาก็เอาของของไทยกลับไปลาวด้วยแต่
เอาก็ไม่ต้องจ้างผู้ประกอบการไทย
ไม่ต้องจ้างผู้ประกอบการไทยเลยทุกวันนี้
อ้าวคุณธนวินผู้ประกอบการไทยนั่งทำอะไรคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ก็ลำบากเลยสิเอาอย่างคุณพินิจภาคอีสานเลยติดกับสปป.ลาวเลยใช่ไหมคะ
คือ ลำบาก
ใช่ครับ
บริษัทขนส่งแถวแถวอีสานเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยอดตกรายได้เป็นยังไงบ้างคะขายรถกันเลยไหมฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มขายรถขึ้นมาเพราะงานน้อยลงครับ
อ๋อ
รถก็โดนยึดกันเป็นเยอะครับเป็นหลักพันคันเลยครับ
ฮะ รถโดนยึดเป็นหลักพันคัน
ใช่ครับเพราะงานน้อยลงแล้วก็โดนแย่งงานแล้วราคาก็ มาดั้มกันครับ
ย้ำกันยกตัวอย่างเอาถ้าขนส่งนะฮะจากไทยไปลาวเนี่ยปกติถ้าเป็นพวกเราเราคิดอยู่ต่อเที่ยวเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดเป็นรถนอมินีเขาคิดเท่าไหร่คะ
ก็คือจะต่างกันเยอะครับ
ถึงครึ่งหนึ่งไหมฮะ
ไม่ถึงครับต่างกันครึ่งหนึ่งคือ เหมือนกับ เขามีทุนที่ถูกกว่าเราแล้วก็ มาฟอกเงินอะไรกันเนี้ยครับหลายๆอย่าง
อ๋อ ทุนที่ถูกกว่าเราก็คือท่านผู้ชมครับถ้าเขาเป็นรถไฟฟ้าเขาก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันแต่พวกเราเสียค่าน้ำมัน
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ยังมีข้อยกเว้นเรื่องภาษีต่างๆอีก
ค่าน้ำมันเราก็แพง
ครับ
สรุปถ้าแข่งกัน
ใช่ครับ
เขาก็ชนะ โอ้โห
ถ้า ผมเสริมคุณวินิตนิดหนึ่งนะฮะก็ถ้าผู้ประกอบการจีนมาจดทะเบียนในต่างประเทศเนี่ย
เชิญค่ะ ค่ะ
รัฐบาลจีนเขาจะ subsidize เงินทุนให้ก่อน50,000 หยวนนะอันนี้เบื้องต้นเลยถ้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยแล้วขากลับถ้ามันเกิดเสียภาษีอะไรต่างๆเขาจะมี
อืม
refund ให้อีกนะเรื่องต่างๆ refund ให้อีก 20-50%
โอ้นี่เขาก็แข่งเต็มที่เลยใช่ไหมเพราะเขามีคนสนับสนุน
เพราะเต็มที่เลยฮะ ครับ
แล้วผู้ประกอบการไทยเราล่ะคะ
ผู้ประกอบการไทยเราอย่าว่าแต่ รัฐบาลจะ subsidize เลยฮะไปหาเงินแหล่งเงินทุนจาก SME เรายังหาไม่ได้เลยนะทีนี้ผมที่เรียนคุณนนท์มาเรียนท่านผู้ชมทุกท่านให้ทราบว่าไอ้รูปแบบการโนมินีที่ล้อมประเทศไทยอยู่นี่แหละ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราไม่ตื่นตัวตั้งแต่วันนี้นะฮะทุกอย่างมันจะทะลักเข้าไทยหมด
มันส่งผลกระทบยังไงบ้างอ่ะท่านลองฉายภาพใหญ่บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้าก็เป็นธุรกิจหนึ่งด้านการขนส่งก็ธรรมดามันก็ต้องแข่งขันกันแต่มันพ่วงไปอย่างอะไรบ้างท่าน
ครับ อันแรกนะฮะผมคิดว่าเราถ้าเราไปแข่งกับทุนจีนเราสู้จีนไม่ได้ นะต้นทุนเขาต่ำกว่าเราต้นทุนสูงกว่า ยกตัวอย่างง่ายที่สุดนะเขาเรียกว่า economy of scale เนี่ย จีนเนี่ยเขาผลิตรองเท้าสมมติว่าประเทศไทยแล้วกันนะยกตัวอย่างผลิตรองเท้าหนึ่งคู่สำหรับคน70ล้านคน
ค่ะ
ต้นทุน20บาท จีนผลิตรองเท้าหนึ่งคู่สำหรับคน 1,400 ล้านคน นะ 1,400 ล้านคน
เรา20 บาท
ต้นทุน 2 สตางค์
เขา2 สตางค์
ไอ้นี่20 บาทนี่2 สตางค์ฮะเขาขาย4 บาทเขามีกำไรแต่นี่ถ้าลงมาขาย4 บาทเนี่ยเจ๊งไป16 บาทขาดทุนไป16 บาทนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเห็นเลยเพราะฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้มันจะอยู่ยากแล้วถ้าการที่ใช้สิทธิ์หนึ่งเนี่ยต้นทุนที่ต่างกันสองเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
นะมันเอื้อต่อทุนต่างชาติอะถ้าพูดโดยเฉพาะเจ้าที่ของรัฐบางกลุ่มที่ควบคุมดูแลเรื่องการนำเข้าการส่งออกเนี่ย ไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังยกตัวอย่างเช่นของที่มันเกลื่อนอยู่ในประเทศไทยเขาเรียกว่า ตรวจนะตรวจสินค้าแบบจ้างเหมาเหมาไปได้ตู้เลยไม่ต้องมา declare ภาษีไม่ต้องมาผ่านอย.ไม่ต้องผ่านสมอ.ไม่ต้องผ่านอะไรคือเหมาตู้ไปเลยมันก็เลยเกลื่อนหมดเลยนะครับ
ตรวจยกตู้ผ่านเลย
ตรวจยกตู้ผ่านเลยนะ
แล้วก็ให้ตำรวจในประเทศจับไปให้หน่วยงานข้างในประเทศก็ไปไล่จับไปแล้วก็มาออกสนามเป้าบรรเทาทุกข์แล้วก็มาเตือนกัน
ใช่ถูกต้องว่า ใช่ มาเตือนคือมาบอกว่าเรากำลังจะมีภัยนะมีอันตรายในกรอบการค้าเหล่านี้อันที่สามผมคิดว่ากรอบ FTA เนี่ยเราใช้มานานเราเจรจามานานแล้วมันก็มีผลบังคับใช้ผมคิดว่า ในครบรอบ50 ปีข้างหน้าปีหน้าเนี่ยครบรอบ50 ปีไทยจีนเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่า ประเทศไทยเนี่ยควรจะรื้อฟื้นใหม่โดยเฉพาะไอ้เรื่องรถไฟฟ้าซึ่งความหมายเดิมผมเคยถามเจ้าที่ของรัฐก็บอกว่าความหมายเดิมที่ยกเว้นให้ 0% นะคิดว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรถกอล์ฟ
อ๋อ
หรือเป็นรถที่วิ่งตามโรงพยาบาลไม่ได้คิดว่ารถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่มันจะใช้ไฟฟ้าขึ้นมาพัฒนาการขึ้นมาเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่เป็นรถโดยสารขนาดใหญ่ที่ใช้ไฟฟ้าเก็บอากรเก็บภาษีอะไรไม่ได้เลยกลายเป็นประเทศไทยทำตัวเป็นม้าอารีเลยนะแล้วไม่มีอันหนึ่งที่เราเสียเปรียบคือเวลาข้ามด่านประเทศไทยสมมุติว่ารถจีนข้ามมาฝั่งลาวหนองคายวิ่งไปถึงฝั่งหาดใหญ่มาเลเซียไม่เก็บค่าด่านใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ถ้าเราข้ามไปจีนเราต้องชำระค่าธรรมเนียมทุกด่านอันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะฮะอันที่สามเนี่ยผมมองว่าระบบตรวจสอบรถที่เข้ามาภายในประเทศไทยที่เป็นรถโนมินีของจีนเนี่ย
รถเล็ก ค่ะ
ไม่มี GPS ควบคุมไม่ได้ว่ารถคันนี้ไปอยู่ในถนนอาเซียน
อ๋อเหรอไม่มี GPS เหรอคะ
ไม่มี GPS ฮะไม่ติด GPS ไม่
ได้เหรอคะเอากฎหมายเราบอกว่ารถบรรทุกจะต้องมี GPS ไม่ใช่เหรอตามหลัก
มัน ก็ต้องถามกรมการขนส่งทางบกไงฮะ
ก็เขาไม่ได้จดทะเบียนในเป็น
ไม่ จด
ไม่ใช่ของไทยอะครับ
อ๋อ
ทะเบียนนี้แต่ว่าเราต้องคิดว่า GPS บังคับใช้ในราชอาณาจักรไทยเพราะนั้นรถทุกคันที่เข้าในราชอาณาจักรไทยต้องใช้กฎหมายเดียวกับคนไทย
ใช่ อืม
ถูกไหมไม่ GPS บางคันบางกลุ่มไม่มีประกันอุบัติเหตุไม่มีประกันสินค้าไม่มีประกันรถยนต์
อ้าว จริงเหรอคะ
จริงฮะถ้ามันชนใครตายในประเทศไทยรับรองเรียบร้อย เนี่ยหลายอย่างที่
เดี๋ยวก่อนอันนี้กรมการขนส่งทางบกรู้ไหม
กรมการขนส่งทางบกผมว่าท่านมีข้อมูลในระดับหนึ่งนะ
เหรอคะ
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เราอย่าพยายามให้รถต่างชาติชนนะฮะ <laughs> ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันทำไม่
ครับ
มันจะเลือกได้ซะที่ไหนนะท่านผู้ชม แล้วมีประการไหนอีกฮะท่านทองอยู่ฮะ
ก็ผมว่าอีกประการหนึ่งก็คือ เขามาคือจีนยุคใหม่อันนี้ต้องเรียนนะว่าเขาไม่ได้มาแบบเดิมไม่ได้มาแบบจีน
ค่ะ
2117 นะ
เมื่อ 50 ปีที่แล้ว
เขานั่นมันเอื้ออารีเอื้ออาทรเกื้อกูลซึ่งกันและกันแต่ตอนนี้จีนเนี่ยเขาไม่ได้เขาต้องการเป็นเจ้ามหาอำนาจทางเศรษฐกิจเพราะนั้นเขาทำทุกวิถีทางที่น้ำราคาเขาก็ทำกินรวบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเขาก็ทำ
อืม อ่ะ
โอ้ทุกชนิดเขาทำหมดทุกรูปแบบ
ถามว่านะฮะนั่นคือเขาแล้วเราล่ะ
ครับ
นะถามว่าพวกเราจะรับมือคือบางคนเขาแอบคิดนะว่าเอาถ้ามันแข่งขันมากๆประโยชน์มันจะตกกับผู้บริโภคหรือเปล่าท่านผู้ชมท่านนายธนวินนะฮะถ้าเกิดของจีนเขารับจ้างขนสินค้าขนส่งถูกกว่าเราราคาที่ผู้ซื้อจะซื้อของก็ถูกกว่าด้วยไหมเพราะว่าต้นทุน กว่าสินค้าจะออกมาสู่ประชาชนก็ถูกหรือเปล่าท่านทองอยู่
คือแนวทางแก้นะเราก็มองว่าหนึ่งเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายของรัฐเนี่ยนะต้องเต็มที่
แข่งกันให้ยุติธรรม
ต้องยุติธรรมต้องแข่งกันในกติกาเดียวกัน นะนี่อันที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าการเจรจาการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์รู้ทั้งรู้ว่าเสียเปรียบรัฐไม่ได้เลยฟรีภาษีหมดแล้ว ผมถามว่ารถไฟฟ้านี่เข้ามาทะลักอีกหน่อยเนี่ยผมนอกจากคิดในส่วนของภาคขนส่งนะ
อือฮึอือฮึ
ผมคิดถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ที่มีอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ว่าจะขออนุญาตเอ่ยนามนะไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่อีซูหรือว่าฮีโน่เนี่ยถ้าเขาโดนอย่างนี้บ่อยๆผมคิดว่าเขาไปฮะเขาอยู่ไม่ได้
เขาต้องอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เขา ต้องอยู่ได้แต่ว่า
อ่ะเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
เขาอยู่ได้แต่อยู่แข่งกันยังไงนั่นนี่คือ
ให้ยุติธรรมให้ยุติธรรมอืม
ให้ยุติธรรมครับ ทีนี้ประการที่3ผมมองว่าไอ้โนมินีเนี่ยที่เข้ามาผูกขาดตัดตอนเนี่ยมันจะเริ่มคลืบคลายไปทุกอันนะในระบบโลจิสติกนอกจากทำขนส่งทำโกดังคลังสินค้าต่อไปนี้ครบรูปแบบหมดเลย แล้วถามว่าเราจะแข่งขันกันยังไงสมมติว่าผมมีโกดังคลังสินค้าหนึ่งที่ผมให้เช่าเก็บ
อือหือ
space 200 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน จีนเขาทำ warehouse เหมือนกันเขาบอก70 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนทั้งที่ต้นทุนเรารู้อยู่แล้ว125 บาท เขาเสนอราคาให้บริการต่ำกว่าต้นทุนนะ
อืม
แล้วผมจะลงไปถึง70 บาทผมว่าเจ๊งนะฮะ
อันนี้น่าคิดนะเพราะทุกวันนี้ในส่วนของผู้ประกอบการรถบรรทุกนี่มีทั้งหมดเรามีรถบรรทุกประมาณกี่คันของคนไทยอ่ะนะฮะ
ของคนไทยทั้งหมดทั่วประเทศที่จดทะเบียนตั้งแต่4ล้อขึ้นไปไปถึง18ล้อ
ประมาณ ค่ะ
22ล้อนี่ก็ประมาณ 1.5 ล้านคันโดยประมาณ
1.5 ล้านคันแต่เดี๋ยวต่อไปจะลดลงลดลงหรือเปล่าท่าน
ครับ ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆฮะ
นะคือถ้าหากว่าในกรณีเช่นนี้นะท่านทนายท่านวินท่านผู้ชมนะถ้าเราไม่มีในเรื่องของการขนส่งของเราเองก็น่าคิดเหมือนกันนะ
มันเป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องแข่งขันสมบูรณ์ละ
ค่ะ
ใครจะเข้าจะออกทำได้หมดเลย แต่ต่อไปมันจะกลายเป็นผูกขาด เป็นตลาดผูกขาดเลย
อ่า
เมื่อเป็นผูกขาดแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือ
น่าคิด
วันหนึ่งเราไม่มีขนส่งของเราเอง แล้ววันหนึ่งเขาไม่วิ่งให้เรา จะเกิดอะไรขึ้น
หรือเขากำหนดกติกากำหนดราคาแบบไหน
ใช่ครับ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เลยใช่ไหมฮะ
เราเลือกไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่มีขนส่งพื้นฐานของเราแล้ว เพราะพื้นฐานของเราตายหมดแล้ว
น่าคิดนะคะเอาอย่างในส่วนของทางพี่น้องผู้ประกอบการช่วยกันนะฮะคุณพินิจด้วยนะฮะพวกเรารายเล็กรายน้อยคุยกันแล้วอยากให้ภาครัฐช่วยยังไงตอนนี้เราได้นายกใหม่แล้วด้วยนะฮะเผื่อ
ครับ
<laughs> ท่านนายกใหม่ท่านจะ เห็นใจผู้ประกอบการตรงนี้ด้วย
ตอนนี้คือต้นทุนของ ขนส่งหนึ่งคือน้ำมัน
อืมค่ะ
งานก็เริ่มน้อยลง
อือ
สำคัญสุดคือน้ำมันต้องลดไม่เกิน30 บาทครับ
ราคาน้ำมันช่วยดูให้หน่อย
ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วท่านดร.ทองอยู่แล้วอยากเสนอภาครัฐ ให้ช่วยอย่างไรบ้าง
คือในนามของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะฮะผมคิดว่า
ค่ะ
เรามีระบบการขนส่งทางถนนนะโลจิสติกการขนส่งทางถนนที่เข้มแข็งที่สุดนะฮะถ้าพูดถึงในกลุ่มของ GMS เนี่ยเพราะนั้นถ้าระบบการขนส่งทางถนนถูกทำลายลง
ค่ะ
ประเทศไทยไม่ต้องหวังที่จะเป็น hub โลจิสติกอะไรที่รัฐบาลอยากพูดอยากเห็นอยากทำนะเพราะนั้นการขนส่งด้านอื่นเราอ่อนแอการขนส่งทางน้ำเราก็อ่อนแอ
ค่ะ
การขนส่งทางรางไม่ต้องพูดถึงและการขนส่งทางอากาศเราก็ลูกผีลูกคนเพราะนั้นการขนส่งทางถนนเนี่ยเราเข้มแข็งที่สุดถ้าสิ่งที่เข้มแข็งที่สุดถูกทำลายสักวันหนึ่งระบบโลจิสติกของประเทศไทยจะถูกต่างชาติยึดไปครับผม
อืม น่าคิดถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะไปลดทอนอะไรเขาได้ลองเติมให้ผู้ประกอบการไทยบ้างได้ไหมจะเติมอะไรก็ต้องช่วยกันคิดดูนะฮะคราวนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนต้องเรียนเลยนะว่าสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราโดยหลักการนะฮะท่านทนายธนวินเราก็พยายามว่ามีปัญหาอะไรเราจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฝั่งผู้ประกอบการว่าก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็ประสานงานเบื้องต้นกับกรรมาธิการคมนาคมไว้แล้ว
ครับ
กับทางกรมการขนส่งทางบกไว้แล้วแต่ว่านัดหน้า
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะประมวล <laughs> ข้อมูลนะฮะที่ท่านทองอยู่นะฮะกับสมาชิกนะผู้ประกอบการเนี่ยตรงนี้จะได้นำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านดร.ทองอยู่อยากจะฝากยังไงบ้างไหมครับเพราะหลายคนบอกว่าโอ้คนที่อยู่ในธุรกิจเหล่านี้ก็ไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมลูกจ้างลูกน้องต่างๆใช่ไหมท่าน
ครับ โอ้เป็น 5-6 ล้านคนนะฮะในระบบโลจิสติกส์ทั้งระบบเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
10% ของประชากรทั้งประเทศนะฮะไม่ใช่น้อยนะฮะในระบบโลจิสติกใช้คนเยอะขนาดนั้นนะฮะเพราะนั้นถ้าระบบนี้ถูกทำลายลงเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาเราก็ต้องช่วยกันแก้นะผมคิดว่าสิ่งแรกเนี่ยที่ภาคประกอบการขนส่งหรือโลจิสติกส์ทำได้หนึ่งเราต้องรวมกลุ่มกัน
โอ้ใช้คนเยอะขนาดนั้นเลยท่าน อ่า
นะ รวมกลุ่มกันสองเนี่ยเราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาแข่งขันกับเขาใช้แพลตฟอร์มใช้ไอทีใช้ระบบต่างๆเข้ามาอันที่สามเนี่ยเราคิดว่าเราคงต้อง
ค่ะ อือฮึ
เสนอบทบาทที่ชัดเจนให้ภาครัฐได้รับรู้ว่าเราที่ออกมาไว้ตอนนี้เป็นการเตือน
ค่ะ อือฮึ
ว่าอนาคตข้างหน้ามันอะไรจะเกิดขึ้นถ้าท่านไม่รีบแก้ไขไม่เจรจากรอบต่างๆที่เราเสียเปรียบอยู่ทุกวันนี้สักวันหนึ่งถ้าระบบโลจิสติกส์ของประเทศล่มสลาย
ค่ะ
รัฐบาลต้องรับผิดชอบคนที่บริหารประเทศต้องรับผิดชอบอันที่5เราบอกว่าณเวลานี้ในกลุ่มภาคโลจิสติกส์ภาคการขนส่งโกดังคลังสินค้าทั้งหมดเรารวมตัวกันแล้ว
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นสภาอุดสภาหอสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือนะ สมาพันธ์SME ต่างๆเราคิดว่าเราต้อง tag team รวมกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยเขาดำรงคงอยู่ได้เพราะอาชีพขนส่งนี่เป็นอาชีพเก่าแก่ของประเทศไทยนะ
อือฮึ อ่า
ต่อไปมันจะลามถึงอาชีพ shipping custom broker มันจะไปหมดนะฮะผมคิดว่ามันไปทั้งโยงในระบบโลจิสติกอันนี้ก็ฝากทาง
ค่ะ
คุณอนุมาฝากทางท่านทนายด้วยคุณธนายไปด้วยแล้วก็ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต้องตระหนักนะฮะว่าเงินตราทุกบาททุกสตางค์ที่เราลงทุนไปที่เราทำไปเนี่ยมันออกกระจายไปต่างประเทศหมดแล้วรัฐบาลไม่เก็บภาษีใดๆได้เลยเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแพลตฟอร์มมาใหม่ๆนะเอาแค่รถบรรทุกจีนที่เข้ามาแล้วจะเข้ามาแบบนี้เรื่อยๆ
คุณธนวินอืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ได้เลย
ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมบอกนะฮะคนไทยนี่ขยันเก็บภาษีกันเลยนะฮะต้องขยันเก็บภาษีให้ครบทุกคนทุกภาคส่วนนะฮะเป้าหมายก็คือนำเงินมาพัฒนาประเทศไทยของเรา
ครับ
มีท่านผู้ชมบอกว่ารถบรรทุกจากจีนเขาคุมน้ำหนักไหมคะท่านประธานสมาพันธ์ที่ปราจีนบุรีถนนพังหมดแล้ว
คือรถบรรทุกจากจีนจริงๆเมื่อเข้าในราชอาณาจักรไทยต้องใช้กฎหมายไทย
ก็ต้องคุมน้ำหนัก
ก็ผมถึงเรียนว่าเมื่อใช้บังคับกฎหมายไทยก็ต้องบังคับกับรถจีนด้วยคือต้องจับรถห้องเย็นแหละเพราะบรรทุกน้ำหนักเกินตามกฎหมายไทยแต่ถามว่า
อืม
น้ำหนักเนี่ยมันมี2ประเภทนะประเภทแรกเขาเรียกกันน้ำหนักอาเซียนเมื่อปี218 อันนั้นน้ำหนักอาเซียนนี่ต่ำกว่าน้ำหนักของประเทศไทยนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋องั้นก็ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกห่วงเรานี่แหละเพราะน้ำหนักเรา
แต่ทีนี้พอมันเข้ามาประเทศไทยมันก็ใช้น้ำหนักไทยแล้วมันเกินมากนะผมบอกได้เลยเพราะนั้นถนนหนทางที่เสียหายจากรถต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าต้องจับกลุ่ม นะรัฐบาลไทยโดยเฉพาะเจ้าที่ตำรวจนะเจ้าที่ตำรวจทางหลวงนะกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทต้องดำเนินการจับกลุ่มคือปฏิบัติตามกฎหมายโดยเสมอภาคและเท่าเทียมและเคร่งครัด
นะจ่ายภาษีด้วยจะได้เอาเงินมาซ่อมถนนที่พัง
ถูกต้องครับ
นะท่านผู้ชมเขาตอบมาใช่ไหมฮะเอาละในกรณีนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราได้กลับมานำเสนออีกรอบหนึ่งนะแล้วก็คราวหน้านะท่านผู้ชมท่านทนายนวินเราจะเชิญหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องมาดูกันว่าเอ๊ะภาครัฐตอนนี้พยายามดำเนินการยังไงนะฮะแต่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งนะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ฝากคำถามมานะอย่างคุณนิโรธจังหวัดสงขลาบอกได้รับจดหมายแจ้งหนี้ย้อนหลังค่ายโทรศัพท์ค้างตั้งแต่7ปีก่อนต้องทำยังไงคุณฝนนนทบุรีบอกขาดส่งรถกระบะ5เดือนเนื่องจากไม่ได้รับจดหมายจากไฟแนนซ์สามารถยึดรถเราได้ไหมนะคะแล้วก็ยังมีคุณวิไลจากยโสธรบอกว่าให้เพื่อนบ้านยืมเงิน
ขอบคุณครับ
120,000 บาทจ่ายแค่ 15,000 2 ปีแล้วจะได้คืนไหมนะคะเอาละค่ะทุกคำถามนะคะพรุ่งนี้
ครับ
นะพรุ่งนี้มาติดตามได้ในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะแต่ใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาอีกได้ใช่ไหมท่านทนายธนวิน
ได้ครับที่เบอร์นะครับ 0817159551 0817159552 และ 0817159553 ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะใครที่มีทุกข์ร้อนนะคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์พร้อมต้อนรับไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็ตามทุกข์ร้อนของคุณเราสนใจนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะท่านทนายธนวินศรีพรนะฮะแล้วก็ทั้งท่านดร.ทองอยู่นะฮะแล้วก็คุณพินิจด้วยนะฮะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ